บรรยากาศครับ เรือจอดเต็มครับนี่ประมาณเรือซ่อมครับพี่น้องเรือซ่อม พอพร้อมออกครับ นี่โล่งซ่อมครับพี่น้องครับโล่งซ่อมเรือครับ ทยอยขึ้นซ่อมครับ ทั้งพี่นี่เรือห้างครับเรือของกลางที่ เฮ็ดผิดกฎหมายแล้วก็ถือ ประมงจับมาครับพี่น้องก็เป็นของกลางก็เลยห้างอยู่ครับ นี่ครับก็ห้าง ของกลางจนห้างครับพี่น้องครับ เห็นไกลๆนั่นคือ เรือซ่อมครับพี่น้องครับนั่นเรือซ่อมครับ เรือเพิ่นซ่อมอยู่ครับ
ร่วมกันไม่เกินสิบนาทีนะ
ครับนี่ก็เฮาก็สิมาสุด ปากน้ำปัตตานีแหละครับ ลงสู่ทะเลแหละครับข้างนี้ครับพี่น้อง เข้าสู่ทะเลแล้วครับ เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ อ่า เรือก็ทยอยเข้ามาหลายลำครับพี่น้องครับ พุ่นนะครับ เรือทยอยเข้ามาแล้วครับพี่น้อง ไอ้หนุ่มตังเกทั้งหลายก็ ก็สิรวยกันละครับ หาปลามากก็สิมาคิดราคา ได้ค่าจ้างรายเดือนได้เปอร์เซ็นต์พร้อม สำหรับไอ้หนุ่มตังเกครับพี่น้อง วันนี้ไปยงเรืออะไรพี่
ไอ้นอนนอเจริญสี่ห้า
ลำใหญ่ไหม ใหญ่มากเลยนะ นี่นะครับพี่น้อง เพิ่นขับเรือ เรือลากเรือโยงครับ ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงแลงครับพี่น้องบรรยากาศกำลังดีครับร่มเย็นๆโอ้อากาศบริสุทธิ์ครับ หนองใหญ่ครับทะเลก็ขึ้นหนองใหญ่ครับพี่น้อง สุดลูกหูลูกตาเลย ครับ นี่ครับเรือเรือเฮาครับเนี่ย มันก็สิมีเรดาร์มีการสื่อสารเหมือนครับวิทยุสื่อสารเรดาร์ นะครับ นี่ครับเรือสองลำนี่ เป็นเรือเป็นเรือโยงเรือลากคือกันครับกำลังสิ ต่อสายลากกับเรือประมงครับพี่น้องนี่ครับเบิ่งเอาครับ จอดเทียบกันแล้วครับเทียบกันแล้วก็สิ เอา สายโยงใส่กัน ก็สิลากเข้าไป สะพานปลาหมดแล้วครับพี่น้อง เอาละครับ ต่อกันแล้วครับสวัสดีครับพี่น้องนะต่อกันแล้ว อ๋อ ลากแล้วครับวันนี้ลากแล้วลากแล้ว อ่า นี่ครับต้องลากแบบนี้แหละครับพี่น้องลากเข่าลากออกครับ ลากเข่าลากออก โอ้เป็นตะนัก ปลาก็สิเต็มลำอยู่พี่น้องเลย อ่าครับของเฮาพูนน่ะ ของเฮาพูนน่ะอยู่ไกลๆครับ นี่แหละครับบรรยากาศ ยามมื้อแลงครับ หกโมงแลงแหละครับพี่น้องเนี่ย ทะเล เย็นสบายครับพี่น้องครับเย็นสบายครับ เรือประมงลอยลำอยู่พุ่นครับ ทางพุ่นก็สิเป็นเรือลำน้อยๆครับ เรือหางตัด ชาวบ้านครับหา ใส่มองใส่ตุ่ม ครับ มองทะเลตุ่มทะเลเลยครับก็คือตุ่มบ้านเฮาเลยครับ